ทำน้ำยาขนมจีนจ้ะเนาะบ่ได้บอกบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อนี่ค่ะ เนาะใส่ ใส่บัตรทาลงไป <laughs> ใส่ ลงไปตุ๋นไว้เลยค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตุ๋นไว้มันเปื่อยพอต้ม ต้มแล้วส่วนหนึ่งแล้วจ้ะเนาะ ตีนไก่เริ่มเปื่อยแล้ว ใส่ลูกชิ้นนะจ๊ะเนาะใส่ลูกชิ้นปลาลงไปเลย ตุ๋นไปอีกสักพักนะจ๊ะเนาะ ให้ลูกชิ้นมันหอยมันสุก ตีนไก่ก็จะได้เปื่อย ที่ ใส่ต้นหอม ต้นหอมผักชีลาวนะจ๊ะเนาะ ค่ะ ซิมรสใส่น้ำปูน้ำปลาปลาร้าทุกอย่างนะจ๊ะเนาะ เราก็ชิมรสกันเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะเด้อ บ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้องจ้ารวบรัดตัดตอนเอาจ้ะ เครื่องเครื่องปรุงเราก็มีน้ำปลาร้าน้ำปลาชูรส อย่างประมาณนี้แหละเนาะจ้ะเนาะ ตามภาษาอาหารอีสานนะจ๊ะเนาะ ผักกินกับขนมเส้นเนาะจ้ะเนาะ ปลาดิบ มะแลดิบ ไข่ต้มก่อน ผักเฮากะเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ ผักกินกับขนมเส้นนี่จ้ะ ค่ะขนมเส้น ต้มแล้ว เป็นหัว จับเป็นหัวไว้เนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวเราสิไปกินเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำยาตักน้ำยาเนาะจ้ะเนาะ ผักตะกะแตนค่ะ ไปเก็บมา นี่ค่ะ ผักกินกับนะจ๊ะเนาะ หวัดดีจ้า พี่น้องจ๋า มาบัดที่นี่ สิพามากินขนมเส้น นะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะจ๊ะเนาะ น้ำยาของเขา ตีนไก่ น้ำยาป่าตีนไก่เนาะจ๊ะเนาะ แล้วก็นี่ค่ะผักของเขาเนาะจ๊ะเนาะ นี่ค่ะ มาเด้อผู้ใดจะกิน น้ำค่ะมา หมุนหลายๆมันสิตก หมุนคักหลาย ขนมเส้นสิตก หาหม่องตั้งบ่ได้พี่น้องจ้า ส่วนจะได้กินยากหลาย <laughs> มา นี่จ้ะขนมเส้นเนาะ จับไว้ มาเด้อผู้ใดเอา ก็จะเอาหลายแท้ เอาสองหัวก็น่าจะเนาะ เดี๋ยวค่อยเติมไหม เอาจักเอาจักเอาจักหัวเคิง หลายได้นี่ นี่ค่ะ จ้ะ ตีนไก่เลยนะจ๊ะเนาะอุ้ย เด้อพี่น้องจ๋าเด้อผู้ใดหิว มากินนำกัน ปาด ปาด พี่ใส่หลายแท้ ปานนี้แหละเนาะ นี่จ้ะ เนาะ แล้วติด โอ้ยผักน้ำอื่นค่อยใส่เนาะจ้ะเนาะ มาเลยค่ะมาซอยกันเลยค่ะ หิวหิวเพราะท่านได้กินข้าวอยู่จ้ะ มาเด้อ ขนมจีนยั่วๆซะ <laughs> อยู่ดีบ่มักเนาะจ้ะเนาะจะกินตีนพะนามื้อนี้ <laughs> ค่ะ มาค่ะมา มากินด้วยกันเนาะจ้ะ ใส่ทั้งซีลาวซีไทยเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ผักตั๊กแตนนะจ้ะเด้อไปเก็บมาค่ะหลายหลายเก็บงวดสุดท้ายแล้วล่ะจ้ะเบิ่งไปเก็บมาบ่ทันได้เฮ็ดคลิปลงให้ เว้าดูหลายกินก่อนค่ะ ค่ะแต่เว้าเลยสิบ่ได้กินอื้อ แซ่บหลาย หิวข้าว กินแบบ บ่ปากบ่เว้าเด้อจ้ะเด้อ แซ่บ ผักตั๊กแตน มาแบบหิวโหย ฮ้อนหลายมื้อนี้พี่น้อง เหี่ยแตกเหี่ยแตน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ฮ้อนปานประเทศไทยค่ะ ฮ้อนหลายบ่เป็นตาอยู่ ให้ก่อน ไข่ต้ม เผ็ดอ่ะ ผักตั๊กแตน แซ่บ กินผักปากว่า ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ บ่ได้กินแต่โดนแล้วจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลย จัด ทั้งลูกชายอยากกินนำ ก็เลยเฮ็ด แต่ว่ามันคือเผ็ดคักแท้ อิ่ม พริกพริกหวาน พี่น้องจ๋า อันกินส่ำนี้ก่อนเด้อเดี๋ยวคลิปมันสิยาวโพดทางใดขอจบไว้แค่นี้ก่อนค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าทางใดคลิปนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ ช่อง KC พาเฮ็ดพาเบิ่งในนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณค่ะบ๊ายบายพ้อกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะเนาะ